ตำรวจภูธรภาคห้าบูรณาการร่วมกับตำรวจจังหวัดลำปาง ทหารฝ่ายปกครอง ออกตรวจกวาดล้างยาเสพติดจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าจำนวนมาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจ เก้า มหาวิทยาลัย สวนสัตว์เชียงใหม่เฮออริกเขาดาบให้กำเนิดสมาชิกตัวน้อยฉลองตรุษจีน เชิญชมมวยหญิงมหากุศลศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตรายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ณ เวทีเดชานุเคราะห์ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่นนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมเวลาเดียวกันนี้นะคะ ติดตามข่าวสารได้ทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ ช่อง สี่ แห่งนี้เป็นประจำทุกวันในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของยาเสพติดค่ะคุณผู้ชมตำรวจภูธรภาคห้านะคะ ได้บูรณาการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดลำปางค่ะเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองนะคะ สามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดค่ะ พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าจำนวนมากค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ได้ร่วมกันแถลงข่าวการบูรณาการปิดล้อมตรวจค้น และพิสูจน์ข้อมูลในพื้นที่ภาคห้า ด้านยาเสพติด และยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด อาชญากรรมทุกประเภท ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม กลุ่มผู้มีอิทธิพล กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มเสี่ยง ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินการตรวจค้นจับกุมได้นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ รายค่ะ ผู้ต้องหา สี่ร้อยสามสิบห้า คน ยาไอซ์ สอง กิโลกรัม เฮโรอีน เจ็ดจุดสี่ห้า กรัมค่ะ ฟิน สิบสามจุดสี่สาม กรัมค่ะ กัญชา สิบสี่จุดเจ็ดหก กรัม แล้วก็กระท่อมค่ะ หกจุดห้า กิโลกรัม พร้อมกันนั้นได้ดำเนินการตรวจยึดทรัพย์สินเครือข่ายนักค้ายาเสพติด เครือข่ายนายปะอูแสงคำ หรือนายอภิชาติดาราธีรธรรม ได้ยึดทรัพย์สินของนางดารณีนะคะ หรือว่าเจ๊ดาวแสนหน่อค่ะ ขยายผลจากคดีจับกุมนายเสถียรจันทวงศา ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด แปดพัน เม็ดนะคะ ยึดบ้านสองหลังราคาประมาณ สาม ล้านบาท และนายเกษมเหล่ายึดค่ะ ยึดบ้านหนึ่งหลังราคาประมาณ สี่แสน บาทนะคะ และยึดทรัพย์สินรายย่อยอื่นๆ รวมมูลค่าของกลางทั้งหมดประมาณ สามล้านหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ค่ะก็เป็นผลการจับกุมของเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้บูรณาการร่วมกันค่ะจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายสำคัญนะคะคุณผู้ชมต่อกันด้วยเรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะเมื่อวานนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะได้จัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจก็มีตัวแทนนะคะจากเทคโนโลยีทั้งเก้าแห่งค่ะมาร่วมในการแข่งขันวิชาการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ที่ห้องราชพฤกษ์หนึ่งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรนำยุทธสงธนาพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นประธานเปิดการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจเก้ามทรนะคะครั้งที่สี่และการประชุมวิชาการทางบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ระดับชาติครั้งที่สองภายใต้แนวคิดสร้างฐานความรู้สู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สำคัญและน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่จะพัฒนาการศึกษาไปสู่แนวทางการสร้างปัญญาปฏิบัติและการพัฒนาหลักสูตรทางการศึกษาจะต้องให้ความสำคัญกับการยกระดับความรู้ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากลควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและการปลูกฝังคุณธรรมการสร้างวินัยปลูกฝังอุดมการณ์ความยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สำหรับการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านบริหารธุรกิจเก้ามทรได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นเวทีให้นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจได้แสดงศักยภาพทางด้านวิชาการส่งเสริมคุณลักษณะบัณฑิตตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิแห่งชาติและเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่งค่ะตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรมอันจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละท้องถิ่นด้วยค่ะ ค่ะไปกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันต่อนะคะคุณผู้ชมซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะก็ได้สมาชิกใหม่นะคะต้อนรับในช่วงตรุษจีนนี้ด้วยค่ะนายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดเผยว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยการต้อนรับสมาชิกใหม่ลูกซิคิมิต้าฮอนออริกนะคะจำนวนหนึ่งตัวให้กำเนิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะล่าสุดยังไม่ทราบเพศแต่พี่เลี้ยงยืนยันว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะถือเป็นความสำเร็จในการขยายพันธุ์เป็นครั้งแรกของสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะส่วนพ่อและแม่นะคะของสคริมิต้าฮอนออริกตัวนี้นะคะมาจากสวนสัตว์นครราชสีมาสองตัวค่ะมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะทำให้ปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีสมาชิกออริกเขาดาบรวมทั้งสิ้น สาม ตัวค่ะ ซึ่งทั้งหมดสุขภาพแข็งแรงนะคะ โดยออริกมีขนสีอ่อนค่ะ และหน้าดำ มีเขายาวเป็นเกลียวทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า เซนติเมตร ตัวเมียจะมีเขายาวและผอมกว่าตัวผู้ เป็นอาวุธที่คมและอันตรายมากค่ะ สามารถวิ่งได้เร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตัวเมียตั้งท้องนาน แปดถึงสิบ เดือน ตกลูกครั้งละ หนึ่ง ตัว และสามารถวิ่งได้ทันทีค่ะ หลังจากลืมตาดูโลกนะคะ อาศัยอยู่ตามธรรมชาติของทะเลทรายในแถบแอฟริกาตะวันออกและใต้ค่ะ ซึ่งสามารถพบได้ในทุ่งหญ้าสะวันนาและก็พื้นที่ป่าค่ะ สามารถอยู่ได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องมีน้ำนะคะ เพราะว่ามีระบบการเดินเลือดพิเศษ ช่วยในการอาศัยอยู่ในพื้นที่ร้อนจัดและมีน้ำน้อย ทั้งนี้นักท่องเที่ยวค่ะ สามารถไปชมได้นะคะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ทุกวันค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่หาดูได้ยากนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากรู้ว่าเป็นตัวยังไงนะคะเขาสวยงามแค่ไหนนะคะก็ไปดูได้ค่ะที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกวันนะคะคุณผู้ชมไม่มีวันหยุดนะคะก็สามารถไปดูกันได้ค่ะปิดท้ายกันด้วยเรื่องของกีฬากันบ้างนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่น่าจับตามองค่ะเป็นการชกมวยนะคะหญิงมหากุศลค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นนะคะโดยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ภายใต้ชื่องานมวยศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตรายค่ะที่ห้องสนามมวยเดชานุเคราะห์ค่ายกาวิละเชียงใหม่พันโทปิยชาติพรหมนาทมรองเสพลรเจ็ดนะคะแถลงข่าวการจัดชกมวยศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตรายค่ะที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะที่เวทีเดชานุเคราะห์โดยได้เปิดตัว แปด นักชกสาวที่ขึ้นชกในรายการค่ะแต่ละคนก็มีดีกรีแชมป์และก็รองแชมป์มวยหญิงของภาคเหนือทั้งนั้นนะคะการจัดมวยศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตรายค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปะมวยไทยและเปิดโอกาสให้กับเยาวชนหญิงที่หันมาออกกำลังกายและมีใจรักในการเป็นนักสู้ค่ะโดยมีโอกาสเปิดตัวแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะโดยเฉพาะกีฬาทำให้ห่างไกลในเรื่องของยาเสพติดด้วยค่ะพันโทปิยชาติค่ะกล่าวว่าสำหรับมวยหญิงที่จะมาทำการชกในครั้งนี้นะคะล้วนแต่เป็นมวยหญิงสาวสวยค่ะที่ผ่านการซ้อมมวยมาอย่างหนักนะคะแม้ว่าจะยังไม่มีชื่อเสียงในเวทีใหญ่แต่ก็ถือว่าทุกคนได้มาชกก็มีลีลาในการชกที่ดุเดือดมากนะคะขณะเดียวกันก็ได้ให้นักมวยสาวค่ะได้ซ้อมโชว์การเตะต่อยเข่าบนเวทีมวยนะคะซึ่งทั้งหมดทำได้เหมือนราวผ่านเวทีชกมาแล้วค่ะก็งานนี้นะคะมวยศึกเหนือสามทัพศึกสวยอันตรายค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะหนุ่มๆค่ะไปดูมวย ในงานนี้นะคะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะก็เป็นนักมวยที่ เป็นสาวสวยกันทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมก็มีลีลาในการต่อยมวยที่ดุเดือดพอสมควรค่ะก็อย่าลืมนะคะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะที่เวทีเดชานุเคราะห์นะคะค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีทั้งมวยหญิงแล้วก็มวยชายด้วยนะคะไปชมกันด้วยได้นะคะเป็นการชกมวยมหากุศลนั่นเองค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับข่าวท้องถิ่นในเวลาเดียวกันนี้ค่ะทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องสี่ช่องหมายเลขสามสิบและทางช่องไฮนอนิวนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ